าวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โหไทยแลนด์
หนังกลางแปลงเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของความบันเทิงที่คู่กับสังคมไทยมานาน
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นกลุ่มไหนชมรมใด ชื่นชอบหนังกลางแปลง
โดยเฉพาะชาวบ้านไม่ว่าที่ใดก็ตามเมื่อมีการตั้งจอหนังลงบนลานกว้างและเปิดเพลงดังกระหึ่มในยามเย็น ก็จะกลายเป็นจุดสังสรรค์นัดพบของผู้คนในชุมชน
นะฮะกลางแปลงของวัดดงสระแก้ว
ในอดีตหนังกลางแปลงมีความรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ถือได้ว่าเป็นความบันเทิงที่สามารถเคลื่อนย้ายไปได้ทุกหนทุกแห่ง แต่เมื่อเทคโนโลยีการฉายหนังในรูปแบบใหม่เกิดขึ้นเครื่องฉายหนังวิดีโอเริ่มเข้ามามีบทบาทจึงส่งผลกระทบต่ออาชีพรับจ้างฉายหนังกลางแปลงทันทีบางรายก็ต้องเลิกกิจการไปในที่สุด แต่ยังคงมีอีกหนึ่งเจ้าที่ยืนหยัดต่อสู้เพื่อสานต่ออาชีพรับจ้างฉายหนังกลางแปลงตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อจนถึงปัจจุบันและสามารถปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย เพื่อดึงดูดคนรุ่นใหม่ให้หันกลับมาสนใจหนังกลางแปลง
รับสมาชิกหนุ่มหล่อสาวสวยต่อสอบถามที่จุดลงทะเบียนด้านหน้าได้เลยครับ
คุณผู้ชมคะได้ยินเสียงอะไรข้างหลังไหมคะนี่แหละค่ะคือเสียงของความสนุกในค่ำคืนนี้ วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมมาดูหนังกลางแปลงค่ะแต่หนังกลางแปลงที่พามาดูในวันนี้ไม่เหมือนที่อื่นอย่างแน่นอนเพราะว่ามันเป็นหนังกลางแปลงยุคใหม่ สงสัยใช่ไหมว่าไม่เหมือนยังไงตามใบตองเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะใบตองพามาดูหนังกลางแปลงกัน แต่ที่นี่เขาว่ากันว่าคือหนังกลางแปลงยุคใหม่ที่เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ใช้ระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง แสง สี เสียง สมจริง เสมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ชั้นนำกันเลยนะคะ เรามาคุยกับคุณโยธินกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเฮียโยธิน
ครับ สวัสดีครับ
เฮียโยธินค่ะเป็นผู้นำหนังกลางแปลงมาฉายที่นี่เป็นหนังกลางแปลงยุคใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครอบครัวผมอะเคยทำหนังกลางแปลงมาก่อน
ค่ะ
ครับ ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อ ถึงยุคยุคหนึ่งที่ยุคหนังกลางแปลงตกต่ำ
อืม
ก็จะซบเซาไปก็
ซบเซา
ผมก็หยุดกิจการไป
แล้วพี่โยธินมีแรงบันดาลใจยังไงที่จะกลับมาฟื้นฟูหนังกลางแปลงอีกครั้งหนึ่ง
คือผมชอบดูหนัง
ค่ะ
ครับทำหนังกลางแปลงมาแล้วก็หยุดมาก็ตั้งนานเปลี่ยนมาเป็นเวทีคอนเสิร์ต ใช้ชื่อว่า ไอ เอส Sound and Light เป็นเวทีคอนเสิร์ต หนังกลางแปลงผมเริ่มต้นได้สองปีครับ
ค่ะ หลังจากที่จับเรื่องคอนเสิร์ตมาก่อนหนังกลางแปลงยุคใหม่เนี่ยมันแตกต่างจากยุคเก่ายังไงคะ
อ่า คือหนังกลางแปลงเท่าที่เคยมีมาในเมืองไทย
ค่ะ
เน้นกับระบบเสียงคือเขาฉายแค่สอง channel แต่ผมถือว่าเป็นเจ้าแรกที่ทำในระบบแยกเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง
อ๋อ
คือเหมือนดูหนังในโรงเลยครับมันจะมีแยกเสียง
อืม
ครับจะมี center
ค่ะ
มีซับวูฟเฟอร์ มี front มี surround
ก็เรียกได้เต็มปากว่าเป็นหนังกลางแปลงยุคใหม่
ยุคใหม่จริงๆครับ
พี่โยธินเคลมเลยว่าที่แรกเจ้าแรก
ผมว่าผมไปทำเป็นเจ้าแรกในเมืองไทย
ค่ะ
กระแสตอบรับจากชาวบ้าน จากที่ผมผมไม่ได้มีงานทางนี้โดยตรง เพราะว่าผมจะมีงานหลักคือคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
แต่ตอนหลังๆกระแสดีมากคือต้องสร้างหน่วยหนังขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเลยที่ไม่เกี่ยวกับคอนเสิร์ตเลย
อ๋อแยกกันไปเลยว่าคอนเสิร์ตก็คือคอนเสิร์ตนะหนังกลางแปลงก็เป็นหนังกลางแปลง
ใช่ครับ ครับ ครับ
ลงทุนไปเยอะไหมคะระบบเสียง surround รอบทิศทางขนาดนี้
อืม ก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะคือเริ่มต้นนะครับยังยังไม่ใหญ่
บอกได้ไหมกี่หลักกี่หลัก
เจ็ดหลักแน่นอนครับ
ฮะเจ็ดหลัก
แต่ตอนนี้ถึงหลักแปดแล้วนะครับ
โอ้ โห
เรามี option เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ขนาดจอต้องใหญ่ขึ้นถ้าเป็นการฉายจริงนะครับในประเทศไทย
อืม ค่ะ
สามสิบสองเมตรของผมถือว่าใหญ่ที่สุดที่ฉายจริงในตอนนี้
พี่โยธินอ่ะบอกว่าตัวเองเป็นคนสุรินทร์อุปกรณ์ขนมายังไงอะคะเดินทางมาไกลมากเลยนะมาถึงชลบุรี
วันทั้งหมดมาสี่คันรถครับ
สี่คันรถ
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่ฟ้าฝนมันไม่เป็นใจฝนตกอย่างเงี้ยเรามีวิธีการรับมือยังไงบ้าง
อืมเหตุการณ์แบบนี้ผมผมเคยชินแล้วเพราะว่า
ชินแล้ว
แต่หลักๆเราก็จะมีเต็นท์มีผ้าใบคลุมไว้ถ้าฝนไม่แรงลมไม่แรงมากเราก็ยังฉายปกติครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องซื้อบัตรหรือว่าซื้อตั๋วนะครับ
ครั้งนี้เป็นการจัดแฟนมีตติ้งครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครับ
ที่จังหวัดชลบุรี
จังหวัดชลบุรีครับ
ค่ะเป็นยังไงกระแสตอบรับดีมากขนาดไหนคะ
ที่ ก็ครั้งแรกนี่ผมจัดที่บางปูครับกระแสตอบรับดีมากครับ
ค่ะ อืม
คนก็ประมาณ สี่ห้าพัน คนได้ช่วงกลางคืน
โห
จากครั้งนั้นมาก็แล้วก็มีการซาวเสียงครับว่าเออสนใจอยากจะมีครั้งที่สองไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็คำคอมเมนต์อะไรมาต่างๆเยอะมากครับบอกว่าให้มี
อืม
หนังกลางแปลง ไอ เอสภาพยนตร์นี้อยู่จังหวัดสุรินทร์ทำไมถึงได้มาฉายถึงที่นี่เพราะว่าแหล่งตรงเนี้ยซึ่งคนอีสานจะมาทำงานเยอะครับ
ค่ะ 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 แล้วก็มีการซาวเสียงมาแล้วว่าอยากดูที่นี่
ใช่ครับ นี่เราเน้นสนุกครับเน้นสนุก นานๆจะได้เจอกันทีนะฮะ
คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เป็นแฟนคลับแล้วก็มารอตั้งแต่เช้าเลยมาจากไหนคะ
มาจากอำนาจเจริญครับ
อำนาจเจริญ
ชอบในระบบเสียงไอ้จะต่างจากหน่วยอื่นใช่ไหมครับเพราะว่าจะแยกเสียงเป็นระบบ
ค่ะ
surround จุดเจ็ดจุดหนึ่งใช่ไหมครับ
อ๋ อ มาจากไหนกันคะ
สมาชิกเอฟซี ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ
มาจากระยองครับ
เคยมาดูก่อนหน้านี้ไหม
สนใจหมวก แฟนคลับก็เชิญได้เลย
ไอ อันนี้ครั้งแรก
ครั้ง
นะครับ
แต่แต่ติดตามใน
แรก
ติดต่อเดี๋ยว
เฟซบุ๊ก
ทำไมถึงชอบดูหนังกลางแปลง
ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับพร้อมทั้งพันนะครับ
สนุกดี
สนุกดีได้อรรถรส
ครับผมไป ใช่ครับ
อย่างเงี้ยเหรอมันไม่มีที่ไหนเหมือน
ครับผม
นี่ก็เป็นมิติใหม่นะครับสำหรับหนังกลางแปลงในระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง มันสามารถทำได้จริงหรือเปล่า
และเมื่อตะวันเริ่มตกดิน ผู้คนต่างทยอยเดินทางมาเต็มพื้นที่ บางคนมาเดี่ยว บางคนมาเป็นคู่ บางคนมาเป็นกลุ่มคณะ และก่อนที่หนังจะเริ่มฉาย จะมีการเปิดเพลงจากเหล่าดีเจที่มาให้ความสุข พื้นที่ว่างเปล่าก็กลายเป็นฟลอร์เต้นรำ และเป็นพื้นที่ร่วมสนุกของผู้คนไปโดยปริยาย
คุณผู้ชมความสนุกกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะเขาบอกว่าเสียงเพลงที่ดังอยู่ข้างหลังเนี่ยระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง จริงหรือเปล่าไปพิสูจน์พร้อมๆกันเลย
เมื่อได้เวลาหนังฉาย ความสนุกของฟลอร์เต้นรำได้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นโรงหนังกลางแจ้ง ที่ทุกคนสามารถเลือกที่นั่งได้ตามใจ บางคนนอน บางคนนั่ง บางคนยิ้ม และสนุกไปกับหนังกลางแปลงยุคใหม่ ประหนึ่งอยู่ในโรงหนังชั้น วี ไอ พี
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะหนังก็เริ่มฉายไปบางส่วนแล้วค่ะเดี๋ยวมาถามพี่โยธินกันต่อว่ามีวิธีการเลือกหนังยังไงบ้าง
หนังที่ฉายในงานก็หลักๆก็คือผมต้องเน้นทางด้านระบบเสียงไว้ก่อน
ค่ะ
ครับประเภทหนังซูมหรือว่าหนังที่คุณภาพที่ไม่ได้ก็คือผมจะไม่ฉายเลยใช่ครับคุณภาพเสียงต้องได้ที่ชัดเจน
ไม่เอาเลย ค่ะ
ในพิธีประโลมนี้มาจากการยอมแพ้
ถ้าเกิดว่าเป็นหนังเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องของลิขสิทธิ์เข้ามา
ครับ
ของเรานี่ถูกลิขสิทธิ์หรือเปล่า
หนังของผมนี่ก็ทำสัญญากับเจ้าของบริษัทลิขสิทธิ์โดยตรงครับแล้วก็เรามีลิขสิทธิ์ฉายได้ทั่วประเทศครับทุกจังหวัด
ค่ะ เราถูกลิขสิทธิ์
ถูกลิขสิทธิ์ครับ
ฉายได้แน่นอนไม่มีใครตามมา
ใช้ได้แน่นอนครับใช่ครับถูกต้อง
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวใบตองขอตัวไปดูหนังก่อนนะเพราะว่าหนังเริ่มฉายแล้วกำลังสนุกเลยวันนี้ขอบคุณพี่โยธินมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผม ครับครับผม ครับผมครับ
ถึงแม้หนังกลางแปลงในบ้านเราแทบจะหาดูไม่ค่อยได้แล้ว แต่นี่เป็นหนังกลางแปลงที่คุณโยธินตั้งใจทำเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์และอนุรักษ์หนังกลางแปลงไม่ให้สูญหาย โดยหาวิธีการต่างๆที่สามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย นี่แหละเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจ อยากที่จะสืบสานให้ลูกหลานเสมือนเป็นความสุขเคลื่อนที่ให้สำหรับคนที่อยู่ไกลบ้าน ถึงแม้ว่าจะเป็นความสุขเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่มันจะเป็นความทรงจำที่มีความสุขอยู่เสมอค่ะ ตื่นตา แปลกใจ และเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่เราไม่คุ้นชิน นี่แหละ
ขอบคุณนะครับสำหรับพิธีกรสวยๆนะครับนะคุณใบตองนะครับ
กงวันนี้อ้วนทำร้านใหม่นะก็ขอให้อากงนะช่วยกิจการของร้านเราเจริญรุ่งเรืองปังปังปังเลยนะอากง อากง จบ
ฮัลโหล
คิดฮอดเดี๋ยวมาแลกจิจัดให้จักดอก
ปนโทโม
เมีย
ดอกส้ม
เมียกูไม่ได้ดอกทอง นี่เท่านี้ชอบบีบเข้าหากันพุ่งเหลาชาย เลย
เล่นคนไอ้เต้า คนไอ้ออดเด้งเรื่องเต้
แล้วมึงโมโหป่ะว่าพ่อผู้สาวมึงน่ะเป็นประธานาธิบดี
ใครสิไปฮู้
แต่ถ้าเกิดน้องไม่คืนของมาให้พี่อะนะไม่รู้นะเขาจะมีลมหายใจอยู่หรือเปล่านะ
ฆ่าไปเลยแค่นี้นะ
เอ๊ะอ้าว
เป็นอย่างคือว่องหมาหมาทั้งสั้นเจ้า
เดี๋ยวมันกระโทษครับเองมึงเชื่อกูนี่
ผลงานโดย ไอ เอส ภาพยนตร์นะครับ
แม่เวลาเต้นรับโทรศัพท์สักก้อนเว้ย
ลิขสิทธิ์ในเขตสุรินทร์บุรีรัมย์
ไม่ธรรมดาเลย
ติดต่อ ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์ครับ
ชอบชอบอ่ะ
ตัวเองเหรอ เรื่องเดือดร้อนให้ช่วย
ที่ตั๋วเดือดร้อนปวดถึงจะโทรหาเฮาแม่นก่อน
ถูกถนนคนเหนือนะไอ้นะ
ตีนถ้ำนาแล้วเนาะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้หน่วยที่บุรีรัมย์มีสิทธิ์ฉายมีจอเดียวนะครับคือทวีชัยนะ นอกนั้นก็จะเป็น ไอ เอส ภาพยนตร์กับ เอล ที ครับ
มึงใหญ่กูหูนะมึงมารับสายกูนี่ไปยืมกับเมียหน่อย
เฮ้ย
ครับ
แยกกัน
อะไรนะ
แยกกัน
ฮะ
แยกกัน หูเป็นไรวะเนี่ย
ใครจะไปฟังรู้พูดในลำคอเหมือนคนลิ้นไก่สั้นแยกกันแยกกันโอ้ตายแล้ว
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกรานบพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราพระพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุข สาร
ฝากผลงานกันด้วยนะครับ ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์